สื่อดังเผยโอกาสที่ทางเอ็มบัปเป้จะย้ายซบ Liverpool แบบยืมตัวในช่วงซีซั่นนี้อเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์ยืนยันตัวเขาเองไม่ได้รับอาการบาดเจ็บอะไรจากเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดและก็พร้อมจะลงสนามให้กับทาง Liverpool ตั้งแต่นัดเปิดฤดูกาลนะ ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเดือดปืนใหญ่ปีศาจแดงหงแดงทุ่มหนักโค่นบัลลังก์เรือใบสีฟ้าในครั้งนี้ให้จงได้ เอาได้ยังไงอังยังเครียดอยู่นะครับเซ็งเกมรับ Liverpool หลวมเละไม่เป็นท่า
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทาง Liverpool นะฮะเพิ่งจะมีข่าวยื่นข้อเสนอไปยังทางปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อจะขอยืมตัวคิลินเอ็มบัปเป้มาร่วมทีมเป็นเวลา1ฤดูกาลก่อนที่ทางเจเกนคอปจะออกมาปฏิเสธแต่ดูเหมือนว่าทางหงแดงเองก็ยังมีสิทธิ์อยู่ไม่ใช่น้อยจากการคาดการณ์ของสื่อในอังกฤษ โดยงานที่ทางฟุตบอลอินไซเดอร์นะฮะสื่อออนไลน์ชื่อดังได้อ้างนะว่าเอ็มบัปเป้ดาวยิงจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงคือนักเตะที่ Liverpool ทีมดังจากทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องการเป็นอย่างมากและก็มีสิทธิ์ที่จะย้ายมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้โดยกองหน้าในวัย 4 ปีรายนี้ถูกตัดชื่อออกจากทางทีมชุดใหญ่ในการทัวร์พรีซีซั่นหลังจากที่เจ้าตัวนั้นแสดงความประสงค์ที่จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปในขณะที่สัญญาเดิมเหลืออีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นโดยเชื่อกันว่านักเตะได้มีการทำข้อตกลงส่วนตัวเพื่อจะย้ายไปเล่นกับทาง Real Madrid หลังหมดสัญญาในครั้งนี้ จากนั้นไม่นานก็มีข่าวออกมาเลยนะว่า Liverpool ทำการยื่นข้อเสนอให้กับทางเปแอสเชเพื่อขอยืมตัวเอ็มบัปเป้ไปใช้งานเป็นเวลา1ฤดูกาลก่อนที่สัญญาของเจ้าตัวจะหมดลงแต่ทางเจเกนคอฟก็ได้ออกมาปฏิเสธในเรื่องนี้อย่างไรก็ตามจากการรายงานล่าสุดจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุเลยนะว่าหงแดงเนี่ยคือทีมเดียวที่ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสจะย้ายไปเล่นด้วยแบบชั่วคราวในช่วงซีซั่นนี้แต่ก็เชื่อได้เลยว่าทางยักษ์ใหญ่จากทางลีกเอิงจะไม่ยอมปล่อยแบบยืมตัวโดยพวกเขาต้องการจะขายขาดในราคา200ล้านปอนด์ภายในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะ โดยสโมสร Liverpool ทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทีมของพวกเขานั้นกำลังได้รับความ ข่าวดีนะฮะล่าสุดเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางตัวใหม่ป้ายแดงที่เพิ่งย้ายมาจากทางไบรตันหลังจากที่ในเกมอุ่นเครื่องปรีซันนัดล่าสุดที่ Liverpool พ่ายกับทางบาเยิร์นมิวนิกไป 4-3 ที่ประเทศสิงคโปร์นั้นเกมนัดดังกล่าวนี้มีเหตุการณ์ที่ทำให้แฟนบอล Liverpool ต้องกังวลใจเกิดขึ้นเมื่อทางด้านของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าจากการเข้าปะทะกับผู้เล่นบาเยิร์นมิวนิกจนทำให้ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากเกมทันทีตั้งแต่ช่วงพักครึ่งเวลาแรกจะทำให้แฟนบอล Liverpool จำนวนมากต่างก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงและก็กังวลนะว่ากองกลางตัวใหม่รายนี้จะไม่สามารถลงสนามช่วยทีมในเกม ทีมอังกฤษนัดเปิดฤดูกาลที่ Liverpool จะออกไปเยือน chelsea ในวันที่ 13 สิงหาคมที่ถึงนี้ โดยล่าสุดทางด้านของทางอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดผ่านทางเว็บไซต์ของสโมสร Liverpool fc.com ซึ่งถือได้เลยนะว่าเป็นช่วงหรือว่าเป็นข่าวที่ทำให้แฟนบอล Liverpool ทั่วโลกนั้นได้สบายใจมากยิ่งขึ้นโดยเจ้าตัวได้กล่าวว่าตอนนี้ตัวของเขานั้นมีความพร้อมและก็ฟิตสมบูรณ์แบบเต็มที่และกำลังเฝ้ารอเกมนัดเปิดฤดูกาลที่ Liverpool จะออกไปเยือนอาร์เซนอลอย่างใจจดใจจ่อผมสามารถยืนยันได้เลยว่าผมไม่ได้รับอาการบาดเจ็บอะไรจากเกมนี้หัวเข่าของผมไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงตามที่หลายฝ่ายนะฮะเป็นกังวลใจในตอนแรกผมแค่มีอาการช้ำเล็กน้อยเท่านั้นและตอนนี้มันก็หายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่นั้นอาการบาดเจ็บของผมจึงไม่น่าจะต้องกังวลใจแต่อย่างใดนะซึ่งมันเป็นแค่อุบัติเหตุเล็กน้อยในสนามเท่านั้นเพราะเมื่อคุณอยู่ในสนามมันก็มีโอกาสที่จะต้องเข้าปะทะกับผู้เล่นทีมฝ่ายตรงข้ามมันคือเรื่องปกติของฟุตบอลผมยอมรับว่าตอนแรกนั้นผมเป็นกังวลใจเป็นอย่างมากว่าอาจจะได้รับอาการบาดเจ็บหนักตอนที่ผมรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากแต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งอาการบาดเจ็บก็หายไปและผมสามารถเดินเข้าห้องแต่งตัวได้ ผมบอกกับทางเจเก้นคล็อปว่าผมเนี่ยไม่ได้รับอาการบาดเจ็บอะไรแล้วและสามารถลงเล่นในครึ่งหลังได้แล้วแต่ทางผู้จัดการทีมยืนยันว่าจะเปลี่ยนตัวผมออกจากเกมเพราะว่าอยากจะเฝ้ารอดูอาการต่อไปและไม่อยากจะเสี่ยงเพราะมันเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องแต่ถ้าเกมนัดนี้เป็นเกมพรีเมียร์ลีกหรือว่าเป็นเกมที่สำคัญตัวของผมเองนั้นจะถูกส่งลงสนามช่วงครึ่งหลังอย่างแน่นอนนะทั้งหมดที่ผมพูดมานั้นก็คือคำยืนยันว่าตอนนี้ตัวของผมนั้นไม่ได้มีอาการบาดเจ็บรบกวนอีกต่อไปแล้วและสภาพร่างกายของผมนั้นก็ฟิตเต็มที่ตอนที่ผมพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นกับฤดูกาลใหม่กับ Liverpool และพร้อมลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกที่ Liverpool จะออกไปเยือน chelsea ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนนะ มีเกมชิงโล่การกุศลรายการ Community Shield 2023 เป็นการพบกันระหว่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลของแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าของทริปเปิลแชมป์ในช่วงซีซั่นที่แล้วลงเตะกันที่สนามแวมบลีย์สเตเดียมเวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไปซึ่งการเตะรายการนี้เป็นการส่งสัญญาณบ่งบอกว่าเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ได้ลีกที่ได้รับการยอมรับว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกนั้นจะกลับมาฟาดแข้งกันอีกครั้งหลังจากพักเบรกไปมากกว่า 2 เดือนเต็มๆโดยเกมพรีเมียร์ลีกจะกลับมาฟาดแข้งกับทางนัดแรกในช่วงสัปดาห์หน้าวันที่ 11-14 สิงหาคมนี้สำหรับทางโปรแกรมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์แรกนั้นมีดังต่อไปนี้ 11 สิงหาคม เป็นเบิร์นลีย์พบกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ 12 สิงหาคมอาร์เซนอลพบนอตติงแฮมฟอเรสต์บอร์นมัธพบเวสต์แฮมไบรตันพบโรตันทาวน์เอเวอร์ตันพบฟูลแลมเชฟฟิลด์พบกับทางคริสตัลพาเลซนิวคาสเซิลพบแอสตันวิลล่าวันที่ 13 สิงหาคมเบรนท์ฟอร์ดพบท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ chelsea พบ Liverpool วันที่ 14 สิงหาคม Manchester United พบกับทางวูฟแฮมตันโดยจากโปรแกรมที่ออกมาแค่เกมแรกก็มีเกมระดับบิ๊กแมตช์กันแล้วนั่นก็คือสิงห์บลูฟัดกับทางหงแดงสมกับเป็นลีกที่แข็งแกร่งที่สุดและก็เร้าใจที่สุดในครั้งนี้ ซึ่งในช่วงซีซั่นนี้ตัวเต็งแชมป์ก็ยังไม่เปลี่ยนยังคงเป็นเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าและก็แชมป์3สมัยซ้อนติดต่อกันยังถูกยกให้ว่ามีโอกาสจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากที่สุดที่โดยมีหงแดง Liverpool และก็ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลไปเต็งสองร่วมกันที่จะเข้าวินคว้าถ้วยแชมป์ลีกไปครองส่วนปีศาจแดงแมนยูถูกยกให้เป็นเต็ง4ซะอย่างนั้นสาเหตุที่ทางหลายฝ่ายยังมองว่าเรือใบสีฟ้าจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งเนื่องจากขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยด้วยซ้ำไปมีเพียงแค่อีคายกูโดกันกัปตันทีมชาวเยอรมันที่หมดสัญญาและก็ริชาร์ดมาเรชปีกทีมชาติแอลจีเรียที่ย้ายไปขุดทองที่ซาอุดิอาระเบียเพียงแค่เท่านั้นนะ ซึ่งงานนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือเลือดกระทิงก็ได้ดึงตัวของมาติโอ โควาซิชมิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียมาแทนที่อดีตกัปตันคนเก่งเรียกได้เลยว่าการดึงอดีตกองกลาง Real Madrid มาร่วมกวนนั้นถือว่าเป็นการเลือกจิ๊กซอว์ที่ถูกตำแหน่งของเป๊ปเลยทีเดียวเพราะโควาซิชนั้นเล่นสไตล์เดียวกับทางกูโดกันที่จากไปแบบไม่ผิดเพี้ยนส่วนมาเรชช่วงหลังๆเนี่ยก็เป็นตัวสำรองอยู่แล้วนอกจากนั้นขุมกำลังระดับพระกาฬยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาไม่ว่าจะเป็นเออร์ลิง บาวฮาแลนด์ เควิน เดอบรอยน์ บาร์นาร์โด ซิลวา แจ็ค กรีลิช โรดี้ ฟิล โฟเดน ฮูเลียน อัลวาเรส รูเบน จิอาส อาเดอร์สัน และนอกจากนั้นทั้งหมดนี้แค่มองตาก็รู้ใจกันอยู่แล้วซึ่งทีมเวิร์กนี่แหละครับคืออาวุธที่สำคัญที่สุดที่ทำให้บริเวณสีฟ้าแข็งแกร่งมาจนถึงตอนนี้ อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นก็แม้ว่าขุมกำลังจะยอดเยี่ยมแค่ไหนก็ไม่ง่ายเช่นเดียวกันเพราะบรรดาผู้ท้าชิงทั้งหลายอย่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลหงส์แดง Liverpool ปีศาจแดงแมนยูรวมไปถึงสิงห์บลู chelsea และก็สาลิดากาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เสริมทัพกันครั้งใหญ่ในครั้งนี้ทั้งหมดนี้เป้าหมายเดียวกันก็เพื่อที่จะ สอยตัวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงมาจากบัลลังก์ให้จงได้เพื่อที่จะพาสโมสรของตนเองนั้นขึ้นไปเสียบแทนที่ในครั้งนี้นั่นเองนะ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool ยังรับไม่ได้หลังทีมแพ้บาเยิร์นมิวนิกในเกมอุ่นเครื่องที่สิงคโปร์ที่ผ่านมานี่เองโดยเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool ทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังไม่สบอารมณ์นะฮะกับแนวรับของทีมที่เสียประตูง่ายจนพ่ายบาเยิร์นมิวนิกไป 3-4 เกมอุ่นเครื่องสิงคโปร์ที่ผ่านมาและก็จำเป็นจะต้องนะฮะ แก้ไขจุดนี้โดยด่วนอย่างไรก็ตามล่าสุดทางทัพหงแดงเสียไปมากถึง10ลูกจากทั้งหมด4เกมที่ลงสนามในนัดปรีซั่นซึ่งสร้างความกังวลใจให้กับแฟนบอลก่อนที่จะเริ่มต้นซีซั่นใหม่อย่างเป็นทางการหลังพาทีมเป็นต่อทัพเสือใต้แต่สุดท้ายเกิดความผิดพลาดในแดนหลังจนทำให้ทีมพลาดแพ้ไปในท้ายที่สุดแต่อย่างไรก็ตามคล็อปเองก็ได้ออกมากล่าวถึงปัญหาที่เขามองเห็นแล้วว่าเอาจริงๆนะคุณเห็นเลยว่าประตูที่เราโดนยิงหลักๆเนี่ยมาจากการขาดสมาธิทั้งสองหนมันคือสถานการณ์ที่คล้ายกันประตูแรกกับประตูที่4เราเสียไป มันแทบจะเหมือนกันเลยก็ว่าได้เราต้องไปวิเคราะห์กันให้ดีผมมีเวลามากพอที่ทำแบบนั้นระหว่างบินกลับบ้านโดยประตูแรกที่เสียไปเทนกับโจเอลต้องตอบสนองได้ดีกว่านั้นทั้งสองคนยืนนิ่งผมไม่คิดว่านั่นเป็นลูกจ่ายที่เราไม่สามารถเลี่ยงได้มันเพิ่งจะผ่านไปราวครึ่งชั่วโมงของเกมและเราก็เริ่มรู้สึกถึงความเข้มข้นแล้วในช่วงครึ่งหลังตอนที่เวลานั้นเราปอนเสียเดียวกันนะฮะกับโจโกเมสและก็โกนาเต้เช่นเดียวกันนะมันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องของความเร็วมันเกี่ยวกับเรื่องของการตระหนักรับรู้ตรวจสอบสถานการณ์ในวงการฟุตบอลมันไม่ได้มีพักเบรกหรอกนะช่วงปรีซั่นมันสำคัญสำหรับทุกคนอยู่นะช่วงระหว่างฤดูกาลเราจะไม่เหนื่อยเหมือนที่เราเป็นในวันนี้แต่มันจะมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกถึงความเข้มข้นและคุณเองก็ยังต้องตัดสินใจให้ถูกต้องในครั้งนี้นั่นเองนะ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันครับ